สวัสดีค่ะ กุ๊กไก่สะใภ้ UK
วันนี้เราจะมาเก็บเชอรี่นะคะ เราได้บาสเกตแล้ว เดี๋ยวเราจะไปในฟาร์มค่ะ ไปเก็บ Let's go. จะเดินขึ้นไปข้างบนโน้น เราจะเก็บต้นนี้ค่ะ ตามมาค่ะ เก็บต้นนี้ไหม Here, look. We go to take this one. You see? There. Look. Yeah, look.
อากาศวันนี้ร้อนมากๆค่ะ 24 องศา
Darling, come away from them ones.
เขาบอกว่าเก็บไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามือหนึ่งใช้ถือโทรศัพท์และก็มือหนึ่งใช้เก็บเชอร์รี่นะคะ จะเรียกแต่ลูกใหญ่ๆเป้งๆนะคะ หวานและกลมกล่อมมากๆ ขอบอกว่าเชอร์รี่ส่วนนี้อร่อยจริงๆ หวานไม่เปรี้ยวมากค่ะ
ดกมาก Oh, look up there. Yeah. เยอะมาก this. ดูสิคะ คือเราเก็บต้นต่อต้น ต้นต่อต้นหลายต้นมาก เราเก็บไปแล้วก็ชิมไป คือเจ้าของเขาจะไม่เห็นนะคะ เรามาเก็บเองค่ะ เขาให้ตะกร้ามาแล้วเราก็จะมาใส่ มาเก็บใส่ตะกร้าเยอะมาก แล้วเราก็จะเอาไปชั่งนะคะ ดูสิ ทุกต้นเลยเป็นดกอย่างนี้เกือบทุกต้นเห็นไหมคะ นี่ก็ดก ดูมันจะร่วงหมดละ อูอันนี้ยิ่งดก
ฟาร์มนี้เขาขายกิโลละ 5 ปอนด์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็กิโลละ
ทุกต้นเลยค่ะเนี่ย นี่ก็อีกต้นหนึ่งนี่ก็ระยงระเยิน
220 บาทนะคะ คุณจะเอาเก็บกี่เท่าไหร่ก็ได้ แต่ตอนไปชั่งคุณต้องจ่ายเงินใน
ต้นนี้
ตามจำนวนที่คุณเก็บไป ก็คือทั้งหมดนี้ที่เราเก็บไปนะคะ
มีแบบนี้ทุกต้นเลยค่ะทุกต้นเลยดูเด็
เกือบ
เดี๋ยวมันก็จะขึ้น
10 โลเราจ่ายไป 46 ปอนด์ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,900 บาทค่ะ
ใหญ่มาก เปรี้ยวอมหวานนะคะ ปุ๊บ พริก ยอด Sweet. Use two hands. คือนางจะอยู่แต่ต้นนี้อ่ะ เพราะว่ามันเยอะเห็นไหมคะ เยอะมาก ทุกต้นเลย ดูสิคะ
Big, big.
ขอบอกว่าคนเตี้ยก็เก็บอันที่เตี้ยๆส่วนคนสูงก็
ว้าว
เก็บอันสูงๆลูกเบ้งๆลูกใหญ่ๆไปค่ะ
Oops. Oh.
ขอจบคลิป เก็บเชอรี่ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้คลิปหน้าสาวไทยในลอนดอนพากินพาเที่ยวจะพาไป ที่ไหนรอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ